สวัสดีครับ วันนี้กับอู Chao Service นะครับนะวันนี้ก็มาพูดกลางกันหน่อยนะครับ แหลงใต้กัน บ่อยครั้งแล้วนะครับนะวันนี้ก็เปลี่ยนเป็นภาษากลางบ้างนะครับนะอาจจะมีทองแดงบ้างไม่เป็นไรนะครับนะกับอู Chao Service นาราวีนะครับนะคันนี้ก็ Nissan big-m นะครับเป็นรุ่นเก่า เป็นรุ่น เมื่อก่อนดังมากครับรุ่นนี้ ครับ ก็มาดูไซส์นะครับว่าว่าคันนี้ทำไมผมจึงต้อง มาลงในคลิปนะครับนะ วันนี้ก็ลงรุ่นเก่าๆบ้างนะครับนะทำแต่รุ่นใหม่ๆ <coughs> เดี๋ยวรุ่นเก่าจะน้อยใจนะครับนะคันนี้ก็มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ คันนี้ก็คือนั่นครับคือตัว oil cooler นะครับนะคันนี้ ครับคันนี้ มีปัญหาเรื่องน้ำ ครับน้ำรั่วครับมาดู <coughs> ตัวเจ้าปัญหานะครับนะ นี่รุ่นเก่าๆนะครับนะเนี่ย คนที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับก็ลองดูนะครับนะมาดูกันครับกับตัว big-m ฝาแดงนะครับนะ ตัวนี้เครื่อง bdi นะครับนะ นี่ครับระยะยาวๆนะครับนี่ มันจะกินตัวเองนะครับกินเป็นเนื้อเป็น นี่ครับ คันนี้รู้สึกจะเป็นตามดนิดนึงครับน้ำจะรั่วรั่วซึมแค่นิดเดียวครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ดูไม่ออกนะครับเพราะว่ามัน มันมีปัญหาจากหน้าในนะครับนะ นี่เลยครับลองดูครับ มันจะกิน กินจนทะลุประมาณรูเท่าเข็มได้ครับตัวนี้ ครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นของเช็คนะครับนะรุ่นนี้มีของใหม่เปลี่ยนนะครับนะ นี่ครับมาดูของใหม่ครับ ของใหม่ก็ตัวหนึ่งก็ไม่ ราคาก็ไม่เท่าไหร่ครับราคาไม่แรงครับก็แค่พันกว่าบาทเองครับตัวนี้ ครับ ไม่ต้องใช้ของเช็คนะครับคือเปลี่ยนเป็นของใหม่เลยครับ ใหม่เลยครับใหม่มีขายครับ ไม่ต้องเบิกห้างนะครับ ตามร้านครับ ตัวนี้ดูนะครับ เปื่อยหมดแล้วครับในนี้ก็ขาด อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ด้วยครับนี่รุ่นเก่าๆต้องขยันดูแลหน่อยนะครับนะ ต้องดูแลดูเรื่องน้ำ ครับเพราะว่าส่วนมากมันจะมีปัญหาพวกท่อน้ำนี่ครับมันจะกินตัวเองนะครับ ตัวนี้ ระยะยาวๆครับเพราะรถรุ่นนี้มันก็ หลายปีแล้วครับ คันนี้ก็มี ทำปั๊มโซล่าด้วยครับคันนี้ปั๊มโซล่ารั่วนี่ครับก็เปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มไปด้วยครับคันนี้แล้วก็เปลี่ยน oil อ่า cooler อยู่ด้านนี้นะครับนะ นี่เลย ดูด้านในก็ อย่างที่ว่าครับรุ่นนี้มันรุ่นเก่าเลยครับ ต้องขยันดูแลเรื่องน้ำหน่อยนะครับนะ นี้ก็ทำการประกอบกลับแล้วนะครับนะ นี่ ให้น้องๆประกอบกลับเข้าไปแล้วครับตอนนี้ แต่ดีคันนี้ครับเจ้าของเขาดูแลน้ำแล้วก็ดูแลความร้อนดีครับคันนี้ ดู เพราะว่าก่อนที่เป็นรถทุกน้ำยางครับคันนี้ ทุกน้ำยางสด ครับ ก่อนจะออกรถเจ้าของถึงถึงเก่าแต่ก็ดูแล อยู่ตลอดนะครับนะเขาก็เปิดเช็คน้ำเช็คน้ำมันเครื่องก่อนครับ ครับ ถ้าคนที่ว่าถ้าจ้าง ลูกจ้างนะครับเรียบร้อยครับพอลูกจ้างมีแต่ สตาร์ทเครื่องแล้วก็ ทำงานเลยครับส่วนมากจะไม่ค่อยดูครับถือว่าเถ้าแก่มีเงินเยอะครับ ติดเครื่องแล้วก็ไปเลยแต่คันนี้ดีครับเถ้าแก่เขาเป็นคนที่ว่า ดูแลเองครับคันนี้แล้วก็ขับเองครับ ก็โอเคนะครับกับคลิปนี้อาจจะเพี้ยนเพี้ยน มันทำแม่งทำแม่งไปสักหน่อยนะครับนะกับการพูดกลาง ก็ฝากไว้ด้วยครับนะ กับ อู่ Chao Service นาทวีนะครับนะ ครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้กับอู่เชาด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ทำคลิป ที่มีประโยชน์ ให้มาชมกันอีกครับก็สวัสดีครับ ถ่ายช่างก่อน